มันไม่เหมือนกับหมูกระทะปิ้งย่างคนละเรื่อง ข้างนอกนี่กรอบแล้วกัดข้างในเป็นโพรง
รสชาติมันซับซ้อน
ต้องมีฝีมือฮะ นี่อร่อยจริงๆนะไม่ได้อวย สวัสดีครับวันนี้ลุงพามากินของเด็ดๆร้านหนึ่งที่ลุงชอบมากเลยนะคือร้านเอี่ยวไถ่ ซึ่งวันก่อนเนี่ยลุงไม่รู้หรอกเขาเปิดสาขาอยู่ตรงนี้ประเสริฐมนูกิจปากซอย 20 ตม164 เอี่ยวไถ่สุกี้โบราณและอาหารจีนร้านเอี่ยวไถ่มีดียังไงเหรอตั้งแต่สมัยลุงวัยรุ่นเลยร้านแรกแรกของเขาอยู่ตรงปิ่นเกล้าเขาขายเป็นสุกี้โบราณคำว่าสุกี้โบราณเนี่ยมันแตกต่างกับสุกี้สมัยใหม่ยังไงเดี๋ยวลุงจะไปเล่าให้ฟังแต่ที่พอลุงมาที่นี่แล้วเนี่ยเฮ้ยเขาเปิดเป็นร้านใหญ่ stand alone ที่นั่งเยอะอาหารเยอะวันนี้เลยไม่ได้เลยลุงจะต้องชวนรุ่นน้องมากินกันเขารอลุงอยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับโอ้โหสวัสดีครับผม
โอเคสวัสดีคร บ อ๋อหรือยัง
เป้นะครับผมกุ๊กขี้เมาเจ้าของเพจกุ๊กขี้เมาเจ้าของร้านกุ๊กขี้เมาครับลุงชวนมาทานอะไรครับเนี่ยแต่ร้านใหญ่โตมากเลยอ่ะ
นะฮะ ร้านนี้คือร้านเอี่ยวไถ่เป็นร้านอาหารจีนสไตล์โบราณก็เปิดมา60 กว่าปีแล้วนะฮะ
ไม่เคยปิดเลยเหรอครับ
ปิด
<laughs> เล่นไว้ก่อนเล่นไว้ก่อน <laughs>
มันจะปิดแค่วันนี้ถ้าเรามากินวันนี้ร้านปิดก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเราจะสั่งอะไรกินนะไปตามเลยเข้าไปครับ
ได้เลยครับผมไปครับ
ขออนุญาตวางเมนูนะคะ
อ่ะลองดู สั่งโดยต้องไม่ต้องดูเมนูก่อนก็คือเจ้าเจงกิสข่านฮือแซ่ก๋วยเตี๋ยวหลอดปูเป็ดปักกิ่งหมูหันแล้วจะมีแนะนำอะไรอีก
คือจะเป็นปลาเก๋าที่เป็นตัวสดๆเลยค่ะ เป็นปลาเก๋าทะเล จากราคา1,100เหลือแค่899
เอามาแล่มาสดๆกินเป็นหม้อไฟเลย
ได้ค่ะ
นะเอ๊ะแล้วอย่างสาขาเนี่ยใหญ่โตเลยมันมีกี่ที่นั่ง
ทั้งหมดนะมัน 400 กว่าที่นั่ง ก็จะมีในส่วนของโซน outdoor แล้วก็ห้อง VIP ค่ะ
ช่วงเรารออาหารเนี่ยนะเราก็มาเดินเล่นดูเรื่อยๆก่อนที่จอดรถมันเยอะนะ
แล้วนึกมีแค่ตรงนี้ข้างหลังก็มีอีกใช่ไหมครับ
จอดเยอะมากเลย แล้วนี่นะปลาเป็นที่เราสั่งตะกี้นี่ไง แล้วเขาก็มีห้องกาแฟ
อ๋อมีกาแฟด้วย
หรือห้องคาเฟ่นั่งชิวๆอันนี้ก็เป็นห้องจัดเลี้ยงกัน100 กว่าที่ได้ประมาณนี้ อันนี้เหมาะสำหรับผู้ใหญ่คุยเจรจามาขอลูกสาวเขาอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นห้อง private ห้องส่วนตัว พอออกมาตรงนี้นะ มันก็เป็นโซน outdoor
พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางโล่งสบายนี่ถ้าเกิดเป็นช่วงเย็นๆนี่เก๊กฮวยสักแก้วหนึ่งก็สบายอยู่นะครับโซนนี้
เขาบอกว่าส่วน outdoor เนี่ยสามารถเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้จูงหมาจูงแมวอะไรมานั่งกินเป็นเพื่อนได้นะฮะ
อ๋อเอาเด็กมาได้ไหมครับเอาเด็กมาได้ไหม
ได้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 เลย
ไป
มันได้จัดเต็มกันจริงๆ
กินกี่คนครับลุง <laughs> เยอะมาก
เอาอยู
เอาอ่ยู่มากเลยครับ
อันนี้เลยนี่บอกเลยว่าเจงกิสข่านซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็เรียกกันว่าปิ้งย่าง
ทำไมเขาถึงเรียกเจงกิสข่านอ่ะ
คุณดูเห็นไหมมันเหมือนหมวกนักรบเจงกิสข่าน
อ๋อถ้าเกิดมันแล้วเป็นอย่างนี้
หมวกนัก
อ๋อ
นี่คือหมวกนักรบ ซึ่งเขาเปิดมา60 กว่าปีนะ
ครับ
ลุงกินเจ้าเมนูเนี่ย50 ปีที่แล้วเจงกิสข่านซึ่งสมัยนั้นฮิตมากมันจะเป็นกระทะอลูมิเนียม
เอางี้ถ้าเกิดสมัยก่อนก็เป็นเตาถ่านแน่ๆใช่ไหมครับ
มากิน เตาถ่านเลยขโมงโฉงเฉงเตานั่งไปเนี่ยเตาแม่งสูงเท่าคอแล้ว
อ๋ อ เฮ้ย
เราจะกินเนี่ยซึ่งตอนนั้นสนุกมากครับตอนนั้นแล้วเราก็มาล่อกันถึงตรงเนี้ยมาใส่ด้วยเนื้ออันนี้เป็นเนื้อย่าง
เท่าที่สังเกตลุงเจงกิสข่านหรือโบราณเนี่ยเขาหมักมาเรียบร้อย
เขาหมักเป็นเนื้อหมักหมูหมัก
หมักน้ำมันงาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ฮะหมักนุ่มเลยเดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยวผมทำให้
อ๋ อ
อย่างอันนี้คือน้ำจิ้มเจงกิสข่านลองดูมันจะออกหวานนิดๆสำหรับคนที่แบบอมเปรี้ยวอมหวาน นี่เลยนี่
โอ้โห วันนี้เป็นเกียรติมากครับที่ลุงอ้วนทำให้กินนะครับจ้วงเข้าไปอย่างนี้ โอ้โห น่ากินมากขออนุญาตนะครับลุงอ้วนขออนุญาตทานก่อนเลยนะครับ
เอาเลย
เนื้อนุ่มมากๆไม่เด้งเกินไปอร่อยมากน้ำจิ้มออกเปรี้ยวหวานเผ็ดน้อย
ลุงส่วนมากน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มนั่นลุงจะได้กระเทียมเยอะมะนาวนิดพริกหน่อยเจงกิสข่านนะบอกเลยมันไม่เหมือนกับร้านหมูกระทะปิ้งย่างรสชาติคนละเรื่องเลยนะเราบอกไว้ก่อนเลยต้นตำรับน้ำจิ้มเป็นสูตรของเขาเลย
ใช่ใช่ครับ
เนื้อนี่นุ่ม
แต่เนื้อนุ่มมากจริง
เนื้อดีมากเลย
เนื้อดีมากครับ
หยุดไม่อยู่ เป็นเมนูที่หากินค่อนข้างยากอย่างนึงเขาเรียกปลาดิบจีนคือเจ้าซาชิมิจีนนี่เองเขาเรียกคือแส
คือแซ
เครื่องเคียงก็มีแตงกวามีไชโป๊ฝอยมีสับปะรดอะไรเงี้ย
หาทานยากนะครับผมว่า
ต้องมีฝีมือฮะอันนี้แต่บางร้านต้องมีฝีมือแล้วต้องเลือกปลาเป็นแล้วน้ำจิ้มเนี่ยนี่ก็คือถั่วที่เห็นนี่เป็นถั่วตับนี่คือแซ่นะ
ต้องอยู่
ลอง
ได้ครับได้ครับ
เป็นไง
มีหวานหวานนำเปรี้ยว แล้วก็ปลาเย็นๆอร่อยครับแต่ว่ามันแปลกตรงที่มันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
มันไม่มีกลิ่นเพราะอะไรหนึ่งมันแล่บางเข้าตู้เย็น
ครับ ฝีมือ
ให้เซ็ตตัวเสร็จแล้วก็มันก็จะมีเครื่องเคียงพวกเนี้ยกินแล้วไม่รู้ใครเขาคิดออกมายังไงกินแล้วมันเข้ากันได้ทุกเมนู
รสชาติออกไปทางเปรี้ยวหวาน
ใช่ฮะอร่อยฮะ
อร่อย เป็ดปักกิ่ง
มาล่อพร้อมกันเลย
ขอบคุณครับ
เป็ดปักกิ่งเนี่ยนะจะเล่าให้ฟัง
ครับ
สมัยแรกเลยที่ลุงกินนะยังไม่แต่งงานลุงไปกินที่ร้านจีนร้านหนึ่งแถวโรงหนังออสการ์อยู่ตรงเพชรบุรีตัดใหม่สั่งเลยเป็ดปักกิ่งตัวหนึ่ง
ครับ
หลังจากนั้นก็สั่งผัดนู่นผัดนี่เมนูเสิร์ฟมานี่หงายท้องเลย
อ้าว
เขาจะมีสำเร็จจากเนื้อให้เราอีก3อย่างแล้วลุงไปล่ออีก4เมนูคิดดู8เมนูอ่ะหงายท้องสิ
ไปกันสองคน
แม่งไปกัน2คนแปดนั่นแหละคือการกินเป็ดปักกิ่งครั้งแรกในชีวิตของลุงเลย
<laughs> ครับ อ๋อ
พอกินแล้วลุงชอบเป็ดปักกิ่งตรงนี้ทำไมวะ
ครับ
การแล่หนังของเขาเนี่ยมันธรรมชาติไม่ใช่แบบเดี๋ยวนี้เป็นสี่เหลี่ยมแผ่นมาเป็นหมูแผ่นเลย
อืม
แต่ที่นี่แล่จากตัวน้ำจิ้มเขาเนี่ยสำคัญที่สุดเป็นน้ำจิ้มเป็ดปักกิ่งที่แท้จริงมันจะมีความหอมความหวานแล้วก็มีรสชาติเต้าเจี้ยวเพราะฉะนั้นเป็ดปักกิ่งอันนี้ถือว่าโอเคอร่อยแล้วราคาไม่แพงช่วงนี้เขาลดเหลือ699
เป็ดตัวหนึ่ง
เป็ดตัวหนึ่งทำกับข้าวอีก2อย่างนะ
ได้กับข้าวอีกสองอย่าง
ได้กับข้าวอีก2อย่างลุงสั่งอันนี้เลยนะสาขาอื่นไม่มี
มีแค่ที่นี่
มีที่นี่ที่เดียวเอาเนื้อเป็ดไปผัดเปรี้ยวหวานสไตล์กวางตุ้ง
คือเขาจะเอาเนื้อไปทอดก่อน
ทอดแล้วชุบแป้งบางๆ
แล้วผัด นะครับ
นะ
ชัดเจนมากรสชาติตามชื่อเลยเปรี้ยวหวานเลยสุกี้ดีกว่าสุกี้เอี่ยวไถ่ใช่ไหมครับผม
ใช่
ผมเห็นที่นี่เขาจะมีเหมือนสุกี้โบราณก็คือมีตัวของเป็นน้ำหมักเต้าเจี้ยว
สุกี้โบราณเนี่ยเวลากินนะคนให้เข้ากันแป้งคนให้เข้าให้หมดเลยแน่นๆตุกๆไปเลย
คนให้เข้ามาก่อน เทพรวดลงไปเลยใช่ไหมครับ
แล้วที่นี่นะผมชอบอย่างทำไมรู้ไหม
ครับ
หมูเขาหมักได้ดีมากชิ้นหมูหนามากใส่แล้วเสร็จแล้วก็เดือดจัดๆแล้วก็จะปิดไฟเลยเปิดไฟอ่อน
อ่า
ระหว่างเราสุกี้ก็อะไรดี
อ่ะมาครับ นี่เลยไหมครับ
หมูหันอันเนี้ยสไตล์ฮ่องกง
เฮ้ยทำไมมันมีน้ำแดงๆด้วยลุง
มันเป็นซอสของเขาสูตรพิเศษของเขาถ้าส่วนมากอะกินกันเนี้ย ซีอิ๊ว
อร่อย
หมูหันที่นี่นะไม่เลี่ยนนะกินแล้วกำลังดีแล้วก็ใส่ซอสรู้สึกมันเข้ากันมันมีออกความเปรี้ยวผมว่ามันตัดกับมันได้ดีมากนะ
หอม
หอมด้วยนี่ก็หมักโถ
สุกี้โบราณเนี่ยน้ำซุปมันจะหอมตัวซอสเต้าเจี้ยวนะครับ
แล้วก็น้ำจิ้มเขาเนี่ยเข้มข้นลุงชอบใส่กระเทียมเจียวและกระเทียมสดด้วยโคตรอร่อยเลย
ครับ แต่ว่าน้ำจิ้มเขาอร่อย
มันทำให้เจริญอาหารได้เยอะมาก
เขาเรียกว่ารสชาติดั้งเดิมที่เคยกินสมัยก่อนใช่ไหมครับต้องบอกรสชาติมันซับซ้อน
ใช่ใช่
ปลาเก๋าทะเล
ตัวที่เราสั่งที่ว่ายๆใช่ไหม
ที่มีเฉพาะสาขานี้ปลาเป็น
ปลาเป็น
ไม่เห็นเป็นเลยนี่ตายแล้วนะเนี่ยนี่โกหกนะเนี่ย
แม่
<laughs> ไม่ใช่ เอาแร่มาสดๆครับแร่มาสดๆครับเดี๋ยวลวกให้ลุงอ้วนไม่อยากให้สุกเกินนะครับเดี๋ยวมันจะ overcook นี่ครับลุงครับครับ
ก็เอามาแล่สดๆเลยเหมือนสี่สีแต่ไม่ใช่มันไปกินกับสุกี้อ่ะเป็นปลาลวก
สี่สีนี่มันมาจากอะไรครับลุงผมอยากรู้เหมือนกัน
ไม่รู้
<laughs>
คือเราเดาได้จากว่าสีของผักเขาเรียกทำไมก่อนจะเรียกสี่สีสี่สีมันเป็น
สี่สี
สีของผักของปลาของกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราพูดถึงเรื่องปลานี่ก่อนเด้งหอม อร่อยฮะ เมนูต่อไป
มาครับเดี๋ยวผมตักนี่ให้ ปลากระพงเป็นเหมือนกันนึ่งมะนาวได้มาอย่างสวยงามทานง่าย
นี่ดูน่ากินนะ เวลากินอาหารนะ
ครับ
ผมชอบร้านลักษณะเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
ถ้าเป็นภัตตาคารจีนโดยตรงเลยเนี่ย มันจะไม่มีเมนูพวกนี้ให้เรากิน
มีซีฟู้ดปนๆ
ใช่ไหม มีแบบไทยๆปนๆถ้าจีนเลยมันก็จีนแบบจ๋าๆไปเลย
ก็จะ เลี่ยนไปหน่อยนะอาหารจีนเดียวก็ผัดผัดทอดทอด ดีไหมครับ
ก็โอเคนะ ที่จัดถือว่าอร่อยใช้ได้ตอนนี้ก็นี่เลย
ไปไหนต่อดีครับ
ปูก้อนผัดผงกะหรี่ใช่ไหม
โหนี่ถ้าเกิดในวงการอาหารเขาเรียกว่า size super ครับอันนี้
เมนูนี้นะผิดคาดผัดผงกะหรี่เนี่ยมันจะมีร้านเจ๋งๆไม่กี่ร้าน
ใช่ครับ
ที่กินแล้วอร่อยผมสั่งมาก็คิดว่าธรรมดาธรรมดาแต่กินแล้วเทียบชั้นได้ผมถือว่าโอเคนะ รสชาติก็โอเค
ดีครับรสชาติเข้มข้น
อ่ะต่อไปนี้ก็ได้เลยเต้าหู้ทรงเครื่อง
ใช้ได้เลย โอ้ทางเครื่องกระทะร้อนแต่ว่าเต้าหู้ที่ไม่ใช่เต้าหู้อย่างเดียวนะ
เขาจะโปะหมูสับไว้
อ๋
โปะเครื่องปรุงไว้ด้านบน
อ มีโปะแบบเนื้อสัตว์มาด้วย
ได้ อร่อย นะใช่ไหม
อืม
อร่อย อันนี้อร่อยจริงๆนะไม่ได้อวย
อืม
สองคนนี้ให้คะแนนเลยนี่คืออร่อยจริงใช่ไหมเต้าหู้อร่อย
ใช่ปกติมันจะชอบเป็นแบบเต้าหู้มาแล้วก็ราดน้ำเฉยๆแต่อันนี้
แม่นี่น้ำมันปรุงรสดี
ใช่ครับนี่รสเข้มแล้วก็ไอเนี้ยเหมือนลูกชิ้นกุ้งดีๆเลย มีความเด้งหอม โอ้โหอาหารเยอะเยอะเหลือเกินนะครับเนี่ย
เหลือสามอย่าง
คือนี่แค่ส่วนหนึ่งของเมนูนะครับ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดปู ซึ่งเป็นเมนูที่หากินยากเหมือนกันตอนตามร้านอาหารจีน
นี่ ผมว่านะที่นี่นะผมก็ไม่ได้ว่าคาดหวังเรื่องอาหารอาราคาเท่าไหร่เลยจริงๆ
ได้ครับ
พอแต่ทุกอย่างออกมาเฮ้ยว้าวได้ทุก
น้ำจิ้มนี่คือเขาเสิร์ฟมานี่ต้องกินสองอย่างเลยไหมครับ หรือว่าอย่างเดียว
แล้วแต่ความชอบอันนี้ก็คงเป็นซีอิ๊ว
ซีอิ๊ว
นี่ก็ซีฟู้ดแล้วแต่ความชอบ
พริกส้ม
ใช่ไหมโบราณจริงๆอ่ะเอาให้จบไปเลย
มาครับหอยจ้ออะไรครับ
จ้อมา
จ้อปู
การกินหอยจ้อของผมเนี่ยไม่เหมือนกับคนอื่นหมูก้อนหมูตอนบอกแน่นๆคือผมไม่ชอบเลย
ปูเยอะ ของลุงนี่คือ
ต้องข้างนอกนี่กรอบกรอบแล้วกัดข้างในเป็นโพรงแล้วมีความหอมของพวกนี้
มีความร่วนของมันหน่อย
สุดยอดเลยใช่
ครับ
อันนี้หอยจ้อในอุดมคติของผมนะ
ที่ลุงกินเพราะว่าลุงอาจจะชอบแบบมิติของรสชาติ คือมันมีมิติเยอะ มี texture เยอะ แต่เดี๋ยวนี้กัดเข้าไปส่วนใหญ่เขาจะโฆษณาปูเยอะ
ใช่ ปู
ซึ่งก็อาจจะทำให้มันจืดลง
เมนูท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายมีกระเฉดนะ
ครับ
ลุงก็ไม่รู้ว่าใครคือต้นตำรับ อย่างบางคนเนี่ยทำไมถามว่าทำไมมีผักกระเฉดให้กระเฉดน้อยจังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คุณรู้ไหมยอดกระเฉดที่เห็นเนี่ยโลละนะ300 ถึง 400คนผัดต้องมีฝีมือว่าผัดแล้วไม่เหี่ยว กินอันนี้แล้วลุงถือว่าใช้ได้
ใช่
คุณแล้วเป้ว่าไง
คือที่เนี่ยผมว่าตกใจมากอาหารรสจัดทุกอย่าง ซึ่งก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์สำหรับร้านอาหารจีน เอาเป็นว่าถ้าเกิดสายเก๊กฮงเก๊กฮวยอย่างเงี้ยมาได้ในรสจัดเกือบทุกอย่าง ดีมากเลยครับจริง
นี่เซอร์ไพรส์นั่งมองเอาอะไรให้กูกินวะ คะน้าสมูทตี้
<laughs>
ปกติเรื่องผักสดๆลุงก็ไม่เคยกินอยู่แล้วแต่วันเนี้ยคะน้าปั่นเปรี้ยวๆนิดหนึ่งเขาก็ถือว่าบำรุงสุขภาพโอเคได้
อ่า อื ม ครับ
ของหวานนี่เราดูแล้วโบราณเลยนะโอนี่แปะกล้วย
อ่า
และอันนี้ก็เป็นพุทราทอดบางร้านที่ไม่ใช่ใหญ่จริงๆไม่ค่อยทำ
ใช่ครับทำยาก
เพราะมันทำยาก
ใช่ครับ
แล้วยิ่งอันนี้ก็คือเผือกเบสิกเลยคือเผือกหิมะ
ใช่
รออะไรก่อนดีครับ
ผมชอบกินนี้สุดเลย
อ่ะมาคนละชิ้นไป
อ่าครับ
กรอบนอกหอมใน
อืม
ตัวไส้กำลังดีไม่หวาน
ใช่ครับเผือกหิมะ
นี่ผมเคยไปทำเองนะทำยังไงแม่งก็ไม่เป็นหิมะอ่ะ
<laughs>
มันเป็นก้อนคาราเมล
ใช่
น้ำตาลเยิ้มแข็ง
ต้องคุมไฟนะครับ
อันนี้ก็เป็นเมนูแบบของคนจีนโบราณ
ใช่ครับ
ซึ่งก็หากินไม่ค่อยง่าย นะฮะน้องโอดีแปะกล้วยนะมีเผือกมีข้าวเหนียวพุทรามีแปะกล้วยครบรสนะ
แล้วช่วงนี้ลุงก็เห็นออกทริปบ่อยเลยไหมครับลุง
ขับรถไปนอนนู่นนอนนี่ไม่ต้องเช่าโรงแรม
อ่า เรากำลังจะถามเลยว่าไอ้ที่ลุงไปจอดนั้นนอนจริงไหมครับ
จริง
คอนเทนต์หรือเปล่า
จริงจริง
จริงนอนในรถเลยเหรอครับโอ้โหสุดสุดจริง
ขอนอกเรื่องนิดนึงจังหวัดไหนอยากให้ลุงไป ทักมาได้เดี๋ยวลุงไป เป็นไงบ้างวันนี้
อิ่มอร่อยแล้วก็เกินคาดจริง
ก็ลองมาดูเผื่ออยากจะมาอร่อยแบบลุงกับแบบเป้หรือกุ๊กขี้เมาก็ลองมาที่นี่เลยสาขาเกษตรตม164ถ้าเราเรียกเป็นทางการถนนนี้ก็เรียกถนนประเสริฐมนูกิจ
ๆครับ อ่า ประเสริฐมนุกิจ
ปากซอย20เอี่ยวไทย
ครับวันนี้ขอบคุณลุงอ้วนมากเลยชวนมาทานด้วยกันขอบคุณครับ
โอเค โอเค อย่าลืมแล้วกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เคาะกระดิ่งให้ลุงด้วยแล้วก็อย่าลืมควบคู่กันไปก็คือเพจกุ๊กขี้เมาคุณเป้
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
นะตามได้เลยเนี่ย
ครับ
กุ๊กขี้เมาคุณเป้ ซึ่งบอกตรงๆนะถ้าในวงการตอนนี้เรื่อง เขาดังกว่าผม
โอ้ย <laughs> โอ้ยผม
จริง โอเควันนี้ก็ถือว่าขอบคุณคุณเป้มาก
ครับผมขอบคุณลุงอ้วนมากครับชวนมาทาน
นะครับไว้โอกาสหน้าเจอกันนะ
ครับผม
ถ้าก็อยากให้ลุงอยากไป collab กับใครอยากจะไปกินกับใครบอกมา เดี๋ยวจัดให้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ